สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N4 มาติวสอบคันจิกันค่ะ เขาสนใจตัวอักษรสีน้ำเงินค่ะ ว่ามันตรงกับคันจิใน choice ข้อไหน เรามาดูโจทย์ด้วยกันก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อบางทีเราได้ไอเดียจากการอ่านโจทย์ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า青い空を見るのが好きですชอบดูท้องฟ้า อาโอยคำนี้ใบ้ให้ว่าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสีค่ะ ในระดับ N4 เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสีไปหลายคำเลยนะคะ แล้วแต่ละคำมีคันจิด้วย ตรงนี้ตอบพี่ให้ได้ก่อนว่าอาโอยคือสีอะไรคะ สีน้ำเงิน แล้วตรงกับคันจิใน choice B เก่งมากค่ะ สีน้ำเงินใช้คันจิตัวนี้นะคะ ส่วน choice ข้ออื่น เขาใช้คันจิที่หน้าตาคล้ายกันมาหลอกเราค่ะ ข้อ 2 โจทย์บอกว่าไคชานิโอกิมอนไดกะอาริมัสคำว่ามนไดตรงกับคันจิใน choice ข้อไหนคะ ตรงกับ choice ข้อ C ค่ะ มนไดแปลว่า ปัญหา โจทย์เขาบอกว่า มีปัญหาใหญ่ที่บริษัท ทีนี้เรามาทบทวนคันจิใน choice ข้ออื่นกันบ้างค่ะ จะได้สะสมคันจิสะสมคำศัพท์เพิ่มเติมกันไปด้วยเลย แต่ขอตัดคันจิตัวด้านหลังนี้ทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีคำศัพท์หน้าตาแบบนี้ค่ะ คันจิใน choice ข้อ A ถ้าพี่ใช้คำศัพท์คำนี้ พอจะนึกออกไหมคะ ว่าคันจิตัวนี้แปลว่าอะไร เขาคือคำว่าชิเมมัสที่แปลว่า ปิด ใช้กับการปิดประตู ปิดหน้าต่าง คันจิใน choice ข้อ B อาจจะไม่ค่อยเคยเจอ แต่เราพอจะเดาได้จากรูปร่างหน้าตาของคันจิค่ะ เขาคือ มง ที่แปลว่า ประตู เห็นไหมคะ รูปร่างหน้าตาเหมือนประตูบ้านที่เราเปิดออกจากกันค่ะ และคันจิใน choice D ถ้าพี่ใช้ศัพท์คำนี้พอจะนึกออกไหมคะว่าคันจิตัวเนี้ยแปลว่าอะไร เขาคืออาเคมัสที่แปลว่า เปิด ใช้กับการเปิดประตู เปิดหน้าต่าง ข้อ 3 โจทย์บอกว่าโอโตโตโนะเฮยะวะเซมักเตคิตาไนเดสเฮยะใช้คันจิใน choice ข้อไหนคะ ใช้คันจิใน choice ข้อ A ค่ะเฮยะเป็นคำศัพท์ในระดับ N5 ในระดับ N4 เลยค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ห้อง ห้องของน้องชาย แคบแล้วก็สกปรก มาทวนคำศัพท์ใน choice ข้ออื่นๆ ด้วยกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ขอตัดคันจิตัวด้านหน้าทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามันไม่มีศัพท์แบบนี้ค่ะ คันจิใน choice ข้อ B คุ้นๆไหมคะ ถ้าเขาอยู่ตัวเดียวโดดๆแบบนี้ เขาคือคำว่า เยที่แปลว่า บ้าน ถูกต้องค่ะ คันจิใน choice ข้อ C ถ้าพี่ใช้ศัพท์คำนี้พอจะนึกออกไหมคะว่าเขาคือคำว่าอะไร คือคำว่าเคียวชิสึคันจิตัวด้านหลังคือชิสึที่แปลว่า ห้องนะคะเคียวชิสึก็คือห้องเรียนค่ะ และคันจิใน choice ข้อ D คุ้นๆไหมคะ ถ้าพี่ใช้ศัพท์คำนี้ เขาคือคำว่าเค็งคิวคันจิตัวด้านหลังออกเสียงว่าคิวนะคะ ศัพท์คำนี้แปลว่าการวิจัยค่ะ ข้อ 4 โจทย์บอกว่า私は果物が好きです。特にみかんです。ฉันน่ะชอบผลไม้ โดยเฉพาะ ส้ม ทคุนิจะแปลว่าโดยเฉพาะก็ได้ หรือแปลว่าเป็นพิเศษก็ได้ค่ะ คำศัพท์คำนี้ใช้คันจิที่อยู่ใน choice D dog ค่ะ ถ้าเราแยกคันจิมาดูนะคะ คันจิตัวนี้ เขียนแบบนี้ คือวัวค่ะ คันจิตัวด้านหลัง เขียนแบบนี้ คือ วัดค่ะ วัวที่ยืนอยู่หน้าวัดก็จะเป็นวัวที่พิเศษค่ะ เพราะโดยปกติโดยส่วนใหญ่แล้ว วัวจะยืนอยู่ที่ทุ่งนาค่ะ วัวที่ยืนอยู่หน้าวัดก็เลยเป็นวัวที่พิเศษ เป็นวัวที่มีความเฉพาะนิดนึงค่ะ แล้วเราก็มาทบทวนคันจิใน choice อื่นๆ เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ แต่ขอตัดนี้ทิ้งไปก่อนนะคะ คันจิใน choice ข้อ A ใบ้ให้ว่าเป็นคนค่ะ เพราะว่ามันมีคนยืนอยู่หน้าวัด คนที่ยืนอยู่หน้าวัดเป็นใครคะ ไม่ใช่พระ ไม่ใช่นักบวชนะ เขาคือ ซะ มุ ระ อิ ซามูไรค่ะ คันจิตัวนี้ตัวโดดๆตัวเดี่ยวๆเนี่ยคือซามูไรที่แปลว่าซามูไรหรือนักรบเลยค่ะ Choice B น่าจะคุ้นๆกันดีนะคะ ถ้าพี่เขียนด้วยคำศัพท์คำนี้ เขาคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าโมจิมัสที่แปลว่า ถือหรือมีอะไรบางอย่างในครอบครอง ส่วนคันจิใน Choice C ก็คุ้นๆเหมือนกันค่ะ ถ้าพี่ใช้ศัพท์คำนี้ เขาคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่ามัจิมัสที่แปลว่า รอ หรือคอย ข้อ 5 โจทย์บอกว่าคิโนะเวนิโทริกะนิฮิกิอิมัส มีจุดจุดจุดสองตัวบนต้นไม้ โทริเป็นสัตว์ค่ะ เขาคือ นก แล้วนกใช้คันจิใน choice ข้อไหนคะ นกคือคันจิใน choice ข้อ B ค่ะ ส่วนคันจิใน choice ข้ออื่นๆ มีความหมายแล้วก็มีคำแปลด้วยนะคะ choice A คือชิมะที่แปลว่า เกาะ choice C อุมะที่แปลว่า ม้า choice D น่าจะคุ้นที่สุดคือสากานะที่แปลว่า ปลาค่ะ ข้อ 6 โจทย์บอกว่าคิโนโนะชิเค็งวะดาเรโมเดคินาคาตะจุดจุดจุดของเมื่อวานน่ะ ไม่มีใครสามารถทำได้เลย ชิเค็งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับคำศัพท์คำนี้นะคะ เขาแปลว่า ข้อสอบ หรือจะแปลว่าการสอบก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาใช้คันจิใน choice ข้อไหนเนี่ยสิ เขาใช้คันจิใน choice C นะคะ คันจิใน choice A กับ choice B ไม่มีความหมายค่ะ แต่ choice D dog มีความหมายค่ะ มีคำแปลด้วย เขาคือคำว่า ชิไอที่แปลว่า การแข่งขันค่ะ ข้อ 7 昨日初めてイタリア料理を食べましたเมื่อวานกินอาหารอิตาเลียนเป็น ครั้ง แรก ฮาจิเมเตะที่แปลว่าเป็นครั้งแรกตรงกับ choice A ค่ะ ถูกต้อง choice C ก็ออกเสียงว่าฮาจิเมเตะเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นครั้งแรก เขาแปลว่าอะไรคะ เขาแปลว่า เริ่มทำอะไรบางอย่างค่ะ อย่างเช่น เริ่มประชุมไคกิโอฮาจิเมมัส เริ่มเรียนเบงเคียวฮาจิเมมัสเป็นต้นค่ะ คันจิใน choice ข้อ B ขอตัดฮิรากานะทิ้ง ถ้าเหลือคันจิโดดๆตัวเดียวๆแบบนี้คุ้นๆไหมคะ เขาคือ คามิที่แปลว่า กระดาษ ส่วนคันจิใน choice D dog ตัดฮิรากานะทิ้ง แล้วใช้คำศัพท์คำนี้พอจะนึกออกไหมคะ เขาคือคำว่าโอวาริมัสที่แปลว่า จบ เลิก เสร็จสิ้นค่ะ และข้อ 8 คลิปนี้มี 8 ข้อนะคะ โจทย์เขาบอกว่ามุสุเมะวะยาไซกะคิไรเดสลูกสาวของฉันน่ะไม่ชอบผัก ผักใช้คันจิใน choice ข้อไหนคะ คำตอบคือ choice B ค่ะ คันจิใน choice ข้อ A คุ้นๆไหมคะ ถ้าพี่ใช้ศัพท์คำนี้ล่ะ เขาคือเรียวริ ที่แปลว่า อาหาร แล้วถ้าพี่ใช้ศัพท์คำนี้ล่ะคะ ลิ ยู ที่แปลว่า เหตุผล แล้วคันจิตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันนะ น่าจะคุ้นๆ คือคำว่าคุซึริที่แปลว่า ยา หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ JLPT ระดับ N4 กันอยู่นะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย รบกวนกดให้พี่กระต่ายกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ดูมาจนจบเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ